พามาดูดินอันนี้นะ ดินที่ผมใช้ปลูกต้นไม้นะครับ ชุดใหม่นะที่ผมทำปลูกต้นไม้เนี่ย ผมจะใช้ดินจาก ถังเนี่ยจากกระมังนี้แหละครับ สังเกตได้ว่ามันจะร่วนๆนะตรงผิวดิน เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะเขี่ยให้ดูตรงนี้ เห็นไหมดินมันร่วนๆนะครับ มันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลย มันไม่ใช่อะไรนะ คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นดินนะครับ ดินแล้วก็ผมไปได้ดินมาจากใต้ต้นมะขามนะครับ มันจะมีใบมะขามด้วย เห็นไหมมันมีใบมะขามอยู่ด้วย แล้วก็ ด้านล่างของกระมังนี้เลยเนี่ย มันจะเป็นตรงก้นกระมังเนี่ยมันจะเป็นขี้วัวนะครับ แล้วผมก็ปล่อยไส้เดือนลงไป เยอะมากเลยนะครับ ไส้เดือนเยอะเลย คราวนี้มันก็ขึ้นมาขี้นะครับ ทุกเช้าผมก็จะมาเขี่ยดินแบบนี้เห็นมันจะร่วนมากเลยนะครับ เนี่ยเขี่ยดินแบบนี้ดินมันจะร่วนมากเลย ซึ่งเราก็เอาไปมันเป็นแร่ธาตุสารอาหารนะเนาะจากขี้ไส้เดือนนะครับ นี่ ก็แทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันมีไส้เดือนตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมไส้เดือน ตัวเล็กตัวใหญ่ก็มีอันนี้ตัวเล็กตัวลูกมัน อยู่ในนี้น่าจะมีไส้เดือนหลายสิบตัว10 20 30ตัว เยอะมากเดี๋ยวผมคุยให้ดูนี่มีลูกมัน เห็นไหมนี่ก็ปล่อยมันนะครับ ปล่อยไว้ แล้วมันก็จะขึ้นมาขี้นะครับ มีท่อ ขึ้นมาขี้ไว้ให้ผิวดินให้เราเนี่ย เราก็จะได้มีดินร่วนไว้ใช้นะครับพวกนี้เป็นดินดีทั้งนั้นเลยเนี่ย2-3 วันแล้วก็มารดน้ำทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เขาเป็นร่ม เดี๋ยวหาไส้เดือนให้ดูก่อน ตัวใหญ่ เมื่อเช้ายังเจออยู่เลยสงสัยลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เนี่ยข้างล่างมันจะแน่นเห็นไหมมันไม่ใช่ขี้อ่ะ มันไม่ใช่ขี้ไส้เดือนมันจะแข็งๆตรงเนี้ย ข้างบนนี้เราเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ใช้ปลูกต้นไม้ได้เลยล้วนๆเลย พอดินหมดแล้วก็หาดินมาใส่นะครับ แล้วก็ผสมขี้วัวลงไปนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ขี้วัวเนี่ยมันจะเป็นอาหารของไส้เดือนนะ แล้วก็เศษผักจากเหลือจากครัวเรือนพวกกระหล่ำผักชีต้นหอมอะไรพวกนี้แล้วก็เอามาทิ้งเข้านี้ไว้พวกผักกาดอะไรมาทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาแบบนี้นะครับ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเขาก็จะสร้างปุ๋ยให้เรานะครับ แล้วถังนี้เป็นถังเจาะรูนะ ข้างล่างเนี่ยผมซ้อนถังไว้อยู่ เห็นไหมมันเป็นถังสองใบนะครับ ซ้อนกันอยู่บนล่าง ข้างล่างเนี่ยมันเป็นที่เก็บไอ้นี่นะ ฉี่ไส้เดือนนะครับ เนี่ยเห็นไหมนี่ผมก็จะกรอกไว้เอาไว้รดต้นไม้อีกสีแบบนี้เลย ฉี่ไส้เดือนนี่สีเข้มๆอย่างนี้เลยนี่ผมเพิ่งเทไว้เมื่อวานนะครับ มีประโยชน์มาก ไม่ต้องซื้อปุ๋ยเลย หาแต่ขี้วัวมาขี้วัวก็เก็บแถวบ้านนี่แหละคนเลี้ยงวัวเยอะนะครับ ไปเก็บเอาไปแล้วใครอยากทำทำดูนะ มีประโยชน์มากเลย